ครับผม นี่ดอกกระเจียวครับผม ดอกกระเจียวเอามาปลูกอยู่เฮือนนี่ครับผม ปลูกพ่อบ่ได้ไปหากินไกลพี่น้องนะ หลายหลายอยู่ครับ หลายหลุมอยู่ดอกกระเจียว เพิ่นครับกำลังออกกับมีพี่น้องเลย ครับ ปลูกไว้พอ พอบ่ได้ไปหากินไก่น้องแววใจเอ้ย หากินใกล้ๆใครจักหน่อย เดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิ่งครับพี่น้องนี่นี่ก็มีครับพี่น้องเอ้ย แววใจ น้องไม้น้องยายกลม ยามนนี่ดอกกระเจียว บ่ต้องไปหากินไกลน้องเอ้ยปลูกกินอยู่เฮือนเอา มีหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิ่งจักหน่อยเลยครับเด้อ นี่อันกิมจูนี่กำลังปลูกใหม่พี่น้องเอ้ยกำลังปลูกทดแทนมักซิดากิมจู นี่ครับนี่น้องใหม่นี่น้องแววใจนี่ กำลังปลูกกำลังป่งพี่น้องเอ้ย นี่ดอกกระเจียวแดงผมมาปลูกครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ยายอ้วนถมสิถมหลายต้นอยู่นี่ ผมเอามาปลูกไว้ พอบ่ได้ไปหากินไก่พี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่ดูนี่ดูนี่ดอกนี้ดอกนึงครับพี่น้องเอ้ย ผมปลูกไว้หลายอยู่นะกำลังออก กำลังออกกระหลายพี่น้องดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวแดงก็หากิน กินได้คือกันครับพี่น้องแซ่บคือเก่าดอกกระเจียวแดงก็ได้ พอยามมันบ่มีกินแซ่บเบิดมันอย่างพี่น้องเออดอกกระเจียวแดงก็ได้ นี่พันยายอ้วนเพิ่นกำลังมาหาเลาะเสียหญ้าพี่น้อง เลาะเสียหญ้าน้ำป่ามักสีดาพี่น้องเอ้ย ก็เลยพาเลาะเบิ่งอัน ดอกกระเจียวพร้อม มักสีดากิมจูครับพี่น้องซุมนี่ กำลังหลายกำลังออก กำลังเป็นสุดแรกครับปีนี้น้ำบ่พอพี่น้องเอ้ย ครับผม หน่วยใหญ่อยู่ใจเฮากับปั้นอยู่พี่น้องเอ้ย ใหญ่เติบอยู่หลาย กำลังออกหลายพี่น้องเอ้ย สีดากิมจู นี่แม่นเบิดครับนี่ นี่ปลูกแทนครับผมตัวนี้ปลูกแทนแต่ก็สิซับต้นใหญ่ซุมดาทิ่ม ตัวนี้ก็กิมจูพี่น้องเอ้ยกิมจู <coughs> หูนี่หูกับปูแดงนะพี่น้องเอ้ยนี่ หูนี่หูกับปูแดงพี่น้องเอ้ย ผมเอามาปล่อยไว้ เอามาเอามาปล่อยไว้ให้มันแพร่พันธุ์ แพร่พันธุ์แล้วเฮากับบ่ได้หากินไก่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ต้นนึงครับพี่น้องเอ้ย หูนี่หูนึง มีหลายหูอยู่พี่น้องหน้าฝนเดี๋ยวมันสิควัดขึ้นมาพี่น้องเอ้ย หูนี่บ่เป็นหูอื่นนะครับหูกับปูแดง ผมเอามาปล่อยไว้แม่นึงมันเลยแพร่พันธุ์หลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย หน้าฝนเนี่ยมันสิเจาะเบิดตามหมดเลย ปลูกไว้เพราะอันเอามาปล่อยไว้เพราะบ่ได้หากินไก่ นี่ครับอันนี้กระดอกนี่ดอกนึง ดอกกระเจียวแดงพี่น้องเอ้ย นี่ครับสวนมักซิดาครับผมนี่ทางนี้ อันนี้ผมห่อมาได้แล้วครับนี่ ห่อมาได้แล้วมื้อนี้สิห่อห่อให้มันแล้ว มื้อนี้ห่อห่อได้ถุงเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ห่อได้ถุงเดียว ครับผม นี่พาเลาะบางสวนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย สวนที่ปลูกมักซิดาไว้ นี่ครับนี่นี่อีกจากมือสองมือก็ได้ปิดแล้วครับซุปนี่ จากมือสองมือก็ได้ปิดแล้วนี่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่เติบอยู่นี่ ใหญ่หักกับปั้นอยู่พี่น้องใหญ่กว่ากับปั้นอยู่ นี่ครับ ฝรั่งกิมจูพี่น้องเอ้ยนี่ มีมีหลายอยู่ ตัวนี้ก็แม่นพี่น้องไอ้ตัวนี้ก็ได้ ฝรั่งกิมจูคือกันตัวนี้ก็ได้ อันนี้อันต้นผักหวานครับพี่น้องเอ้ยต้นผักหวาน ผมมาปลูกไว้น้องแววใจ ต้นผักหวาน ผมปลูกเลาะหัวไว้ปลูกต้นแค่ใส่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ยผักหวานนี่ก็ได้ ปลูกไว้พอบ่ได้ไปหากินอยู่โคกอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยหาเก็บกินอยู่เฮือนก็ได้ ปลูกไว้ เขาจังบ่ได้ย่างไก่พี่น้องเอ้ย ผมปลูกเลาะห้าหัวนี่ไปครับผมพี่น้องเอ้ยต้นผักหวาน หลายสิบต้นอยู่ ปลูกไว้พอ บ่ได้ซื้อกระเจ้า พอบ่ได้หากินไก่พี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่ผมห่อไว้เลยครับนี่ มื้อนี้ห่อได้ถุงเดียวมื้อนี้ ประมาณร้อยประมาณร้อยถุงนี่แหละพี่น้องเอ้ยห่อห่อ มักซิดาไว้ ถ้าเฮาบ่ห่อมันก็บ่ได้กินพี่น้องมันอันนั้น แมงวันทองมันมันมาเจาะไข่ใส่เลยครับเป็นหนอนข้างในพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับนี่ผมห่อไว้นี่ มักธรรมดาครับมักมักซิดาธรรมดาพี่น้องไอ้ซุ่มนี่ อันนี้ของกิมจูนี่มันกำลังสีนั้นบ่งามปานใดพี่น้องมันขาดปุ๋ยของกิมจูนี่ ขาดพุ่นขาดปุ๋ย แต่ว่ามักซิดาธรรมดานี่งามพี่น้องเอ้ย ซิดาธรรมดา เอาขอจบคลิปแค่นี้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลาย น้องแววใจ น้องไม้น้องกลมน้องน้ำมนต์หมดนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งไทยทั้งลาวหมดนะ ขอบคุณครับ